ประกาศผลนะฮะดวงเงินเด่นนะครับเดือนกันยานะฮะเรียกว่ามีสี่ราศีครับอันนี้เด่นมากนะครับในเรื่องของการเงินนะครับเรียกว่าใครที่แบบเหนื่อยท้อล้าในช่วงเดือนสิงหานะฮะเดือนกันยาครับเงินเข้ามีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสได้กำไรอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยนะครับโอเคฮะมีดังนี้ครับราศีแรกครับอันนี้ชัดเจนมากคือราศีกรกฎนะฮะคนกรกฎครับดาวการเงินของตัวเองนะครับคือดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีมีเงินเข้าต่อเนื่อง มีดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินมีเรื่องของเงินเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุยนะฮะการต่อรองการยื่นหนังสือการยื่นเอกสารการค้าขายนะครับหรือว่าจะทำกำไรในรูปแบบต่างๆนะครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับเรียกว่าถ้าใครที่ทำงานประเภทแบบหาเงินรายวันโอเค ได้เรียกว่ารายได้ต่อเดือนนะครับดีขึ้นใครที่ทำธุรกิจนะครับโอ้โหคุณ คุยเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนขยายกิจการหรือว่าจะคุยร่วมหุ้นนะก็เรียกร่วมทุนนะฮะเออร่วมหุ้นร่วมทุนอ่าแล้วก็ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองและผลประโยชน์ครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าเราเน้นเรื่องเงินนะฮะเรื่องงานเรื่องความรักอะไรเอาไว้ก่อนฮะบางคนขอเงินก่อนกันนะครับเนี่ยสำเร็จนะครับคนราศีกรกฎครับราศีแรกเลยนะฮะลุยเต็มที่นะแถมดาวศุกร์โคจรทับด้วยนะครับมีเสน่ห์เป็นพิเศษด้วยนะครับมีคนช่วยเหลือมีคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อนก็ช่วยเหลือด้วยนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรนะครับแบบฟลุกๆด้วยนะฮะเพราะว่าดาวศุกร์คือดาวโชคลาภนะฮะเขาโคจรมาทับคนราศีกรกฎนะครับในช่วงนั้นด้วยดาวการเงินก็เด่นดาวโชคลาภก็มาดาวคนช่วยเหลือก็มีโอเค perfect นะครับแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยตามโอ้โหถ้าเมื่อไหร่ที่เงินเข้าขนาดนี้คุณคิดดูว่าอยู่ๆนั่งชิวๆมีฮะไม่มีครับกรกฎมันต้องทำอะไรเยอะเพราะว่าแปลว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยให้ทำอะไรเยอะหน่อยนะครับต่อมาครับราศีที่สองนะฮะคือราศีมีนนะครับโอ้โหราศีมีนนี่ดาวการเงินครับในช่วงเดือนก่อนนู้นนะฮะอยู่ตกอยู่ตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะครับมันจะเคลื่อนคล้อยไปอยู่ในหลุมบ่อของอุปสรรคแปลว่าคนราศีมีนในช่วงเดือนก่อนนะครับไม่โอเคนะฮะมันเหนื่อยแล้วมันก็มีแต่รายจ่ายนะครับไม่ใช่ไม่มีครับนะฮะมีครับแต่ว่ามันมีแต่รายจ่ายครับแต่ว่าจากนี้ไปนะครับคนเกิดในราศี มีนนะครับดาวการเงินโคจรเป็นมหาจักรนะฮะ มหาจักรนี่มีสโลแกนว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงนะครับแปลว่าเออเหนื่อยแล้วมันคุ้มนะครับมหาจักรคือมันต้องเหนื่อยนะมหาจักรนี่ถ้านั่งนอนๆสบายๆชิวๆไม่มีฮะรอโชคลาภฟลุกยังยากเลยนะครับแต่อย่าท้อนะเพราะเดี๋ยวบางคนบอกโอ้ไม่มีโชคจะมาได้ไงเดี๋ยวมันมีเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่โอ้โหต้องเข้ามามหาศาลอย่าเพิ่งแบบมโนว่าตอนนี้ครับหาเช้ากินค่ำครับแล้วไม่ได้ทำธุรกิจด้วยนะฮะเงินคงเข้ามาเป็นล้านเลยไม่มีฮะยากนะครับแต่ว่ามันดีขึ้นมันสบายใจขึ้นมันมีโอกาสหาช่องทางหาการเงินนะฮะหรือว่ากู้ยืมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือเงินทองมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคนะครับพอเห็นภาพนะฮะเราต้อง เขาเรียกว่ายืนอยู่บนพื้นฐานความจริงของเราด้วยนะครับว่าโอเคเราทำแบบนี้โอกาสได้เงินมากสุดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยครับมันจะมีโอกาสแบบโอกาสแบบนี้นะฮะฉะนั้นถ้าใครทำการค้าแบบกิจการใหญ่ๆโอ้โหสบายหน่อยนะครับเพราะว่าช่องทางการหาเงินเขาเยอะนะครับมันก็จะมีเงินเข้าแต่คนเหล่านี้อย่าเพิ่งไปอิจฉาเขานะเวลาเขาลำบากเวลาเขาดวงตกหรือเวลาเขากิจการไม่ดีเนี่ยโอ้โหเขาแบกหนี้สินมหาศาลนะฮะแบกลูกน้องบริวารเยอะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีอัตราความเสี่ยงที่สูงนะครับแต่พอได้มันก็ได้เยอะนะฮะโอเคนะครับนี่คือราศีมีนครับราศีที่สามครับคือเรียกว่าเป็นราศีที่เกี่ยวกับสิงโตเจ้าป่าครับคือราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์ครับอันนี้ก็ยังชัดเจนมากดาวการเงินของคนราศีสิงห์คือดาวพุธนะครับโคจรไปไหนรู้ไหมฮะเงินวิ่งมาทับเลยครับวิ่งมาหานะฮะเปิดประตูบ้านเงินวิ่งเข้าบ้านเลยเฉยเลยนะครับนั่นแปลว่าโอกาสที่จะทำมาหากินทำมาค้าขายนะครับทำกำไรพิเศษพิเศษในรูปแบบต่างๆมีนะฮะใครที่แบบตั้งใจจะหารายได้พิเศษหรือว่าจะหารายได้ที่เราคาดไม่ถึงครับมันก็มีในช่วงนี้ด้วยนะครับฉะนั้นคนราศีสิงห์ตั้งใจทำงานหาเงินในรูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็ดีเพราะว่าช่องทางการเงินมันเปิดนะครับแถมดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับมันก็มีพลังนะครับในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองคนเชื่อถือนะครับแถมเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังดาวประจำตัวของเราวิ่งไปอยู่ในตำแหน่งการเงินนะครับเหมือนตัวเราวิ่งเข้าไปในขุมทรัพย์นะครับมันก็โอเคได้นะฮะแต่แต่ตอนนี้นะครับดาวขุมทรัพย์วิ่งเข้าบ้านเรานะครับแปลว่าอาจจะมีเรื่องโชคฟลุกๆก็มีนะมีโอกาสนะครับโชคฟลุกๆหรือว่าบางทีเราติดต่องานแล้วเออดูมันยากจังเลยแต่ถ้าได้มันจะได้ตังค์เยอะแล้วมันก็ได้เฉยเลยนะครับไม่ใช่ว่าเรานอนอยู่เฉยๆแล้วเงินจะเข้าแต่มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอะไรสักอย่าง สองสาม อย่างก็ว่ากันไปนะครับใครที่มีธุรกิจหลายอย่างก็ช่วงนี้เงินดีขึ้นนะครับโอกาสได้กำไรโอกาสได้อะไรพิเศษพิเศษก็มานะครับโอเคต่อมาราศีนะครับสุดท้ายนะครับมาถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นนะครับแต่ว่าเหนื่อยเยอะหน่อยเหนื่อยไม่ใช่เยอะเหนื่อยมากเป็นพิเศษเลยแล้วกันนะฮะคือราศีเมษนะครับคนราศีเมษดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะฮะโคจรเป็นมหาจักรครับมหาจักรนี่เราจะรู้สโลแกนเหมือนกันทุกครั้งคือมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเฉงครับช่วงนี้มีอะไรทำนี่ตลอดทั้งวันนะฮะใครทำธุรกิจการค้าอาจจะมีการเดินทางระยะสั้นมีการติดต่อเจรจาบ่อยมีรวมเกี่ยวกับไอเดียโอ้โหช่วงนี้ไอเดียเยอะนะไอเดียในการหาตังค์ไอเดียในการสร้างผลงานหรือว่าไอเดียที่เราอยากทำนะฮะมีเพียบเลยนะครับเป็นช่วงที่ราศีเมษ หัวโปร่งนะครับหัวโปร่งคือไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยนะฮะคือมันสามารถจะคิดอะไรได้ไวขึ้นนะครับมันไม่แบบลกลุงลังนะครับฉะนั้นคนราศีเมษถ้ามีโอกาสนะครับในการทำการค้าการขายโอเคลุยเต็มที่ดาวโชคลาภคือดาวราหูโคจรทับนะครับมีโอกาสที่ทำแล้วคิดว่าเออมันทำท่าจะไม่ได้อยู่ๆราหูนี่มันแปลกนะฮะถ้าคุณกำลังลำบากเขาช่วยคุณนะฮะ บางทีคุณแบบกำลังทุกข์ร้อนใจ แล้วไม่มีปาฏิหาริย์ราหูคือตัวปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณสบายสบายกายใจและราหูโคจรแบบ เรียกว่าอยู่ๆมันก็มีอะไรแบบเกเรนะฮะมันเล่นงานคุณทำให้แบบอ้าวได้กำได้เงินมากำไรหาย แล้วก็เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดนะครับก็มีฉะนั้นดาวราหูเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เมื่อไหร่คนที่ทำงานนะฮะหรือว่าเหนื่อยเต็มที่เนี่ยเหมือนราหูมันเห็นคุณค่าของคนทำงานเรื่องสักอย่างนะฮะเนี่ยแหละครับง่ายๆคือถ้าเราไฟแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้อล้าไม่ไหวแล้วนะครับราหูมันให้โชคครับเพราะตอนนี้ราหูทับอยู่นะครับ นี่ฮะฉะนั้นแปลว่าอย่างไรก็ตามครับคนราศีเมษนะครับช่วงนี้ทำกิจการทำการค้าทำธุรกิจทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการหมุนเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนโอกาสสำเร็จก็มีสูงด้วยนะครับแถมดาวอาทิตย์ดาวพุธนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับก็มีโชคฟลุกๆนะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลือมีคนให้ของขวัญหรือให้รางวัลหรือว่าดาวการเงินของคนราศีเมษคือดาวศุกร์นะฮะและดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชคครับ ราชาโชคนี่มันมีคำว่าได้มาโดยง่ายนะฮะแสดงว่าเมื่อไหร่ที่คนเกิดราศีเมษครับอยู่ๆแบบเครียดวิตกกังวลนะฮะเดี๋ยวเงินมันเข้ามาเฉยเลยนะฮะแต่ไม่ใช่อยู่ๆก็แบบไม่ทำอะไรเลยนะฮะมีคุณอาจจะต้องทำอะไรก่อนหรือว่าไปทำอะไรมาหรือมีคนช่วยเหลือนะครับอย่างน้อยก็มันมีช่องทางแล้วกันถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอับจนหนทางเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องหนี้สินหรือกำลังกังวลนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแล้วกำลังแบบตึงมากๆอยู่ๆก็มีทางแก้ทางออกอยู่ๆก็หมุนเงินได้อยู่ๆก็ทำกำไรพิเศษพิเศษได้นี่คือจังหวะของคนเกิดราศีเมษครับในช่วงเดือนกันยาฮะขอให้โชคดีมีความสุขกับสี่ราศีนี้นะฮะก็คือราศีกรกฎนะครับราศีมีนนะฮะราศีสิงห์นะฮะแล้วก็ราศีสุดท้ายเป็นราศีธาตุไฟนะครับคือราศีเมษครับฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ช่วงนี้ลุยงานเต็มที่นะครับกันยาเนี่ยนะฮะอะไรที่เป็นงานคุณทำให้หมดนะครับเพราะว่าช่องทางการเงินเปิดแต่ว่ามันไม่ใช่เปิดอยู่ๆมันฟุกอย่างเดียวมันต้องทำอะไรเยอะฉะนั้นใครที่รับงานหลายอย่างได้ช่วงนี้ลุยนะครับเต็มที่ใครที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครโอกาสสำเร็จมีสูงใครที่กำลังทำเรื่องกู้ยืมหรือว่าทำอะไรที่ธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินจะประสบความสำเร็จครับในช่วงนี้ด้วยนะฮะขอให้โชคดีมีความสุขทั้งสี่ราศีครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ